ก็ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีนะครับ คุณชายบุญนาคนะครับ แล้วพี่บักบัตรนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะที่มาร่วมงาน Climate Center วันนี้นะครับ ก็เมื่อเช้าก็ได้รับฟังท่านปลัดท่านได้พูดแล้วนะฮะว่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรามี แผนนโยบายเนี่ยที่จะขับเคลื่อนในด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยอย่างไรนะครับ ก็เป็นภาพที่ทางกระทรวงได้ดำเนินการนะครับ ทางส่วนของผมนะครับ เมื่อเช้าก็ท่านอธิบดีก็ได้ลงนาม ซึ่งเป็นลงนามกับทาง Nation Group นะฮะฐานเศรษฐกิจนะครับ เพื่อจะได้ขับเคลื่อนงานที่จะเป็น คล้ายๆเป็น outreach หรือว่าเป็นการ สื่อสารไปกับพี่น้องประชาชนในวงกว้างนะลำพังภาครัฐเองเนี่ยก็คงอาจจะมีขีดความสามารถที่ยังไม่เพียงพอสู้ทาง ที่เป็นสื่อสารมวลชน มืออาชีพไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะปัญหาต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นนะมากมายนะครับ ปัญหาหลักๆ ไม่ว่าจะอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ก็ปีที่แล้วก็อุณหภูมิก็แตะไป 40 กว่าองศานะครับ มันก็เป็นสาเหตุมาจากเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นมานับร้อยปีแล้ว แล้วตัวที่เป็น catalyze จริงๆก็คือเรื่องการปฏิวัติอุตสาหกรรมตั้งแต่อดีตในสมัยประมาณสักปี 1,800 กว่าๆเป็นต้นมา 1,900 นะครับ ซึ่ง ในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยทางยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มองว่าเป็นจุด เปลี่ยนผ่านนะครับ ก็ถึงเกิด ความตกลงหรือสหประชาชาติเนี่ยก็ได้ มองแล้วว่าปัญหาของโลกเนี่ยมันรุนแรงขึ้นทวีความรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวัน โลกมันร้อนขึ้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงของ ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ อย่างเช่นเนี่ยอย่างวิกฤตของพะยูนเนี่ยในบ้านเรานะอย่างหญ้าทะเลในพื้นที่ภาคใต้ของเราก็ลดน้อยถอยลงนะครับปะการังฟอกขาวต่างๆ มันกระทบไปหมดไม่ว่าจะเป็น ไม่เฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวนะครับ มันกระทบเศรษฐกิจนะครับ ความเป็นอยู่ของคนนะครับ สุขภาพสุขอนามัยที่เราอยู่ทุกวันนี้นะครับ วันหนึ่งท่านอาจจะตื่นขึ้นมาเอ้าฝนตกพอตกบ่ายท่านเจอคลื่นความร้อนนะครับ ร่างกายเราจะปรับตัวยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราถกเถียงกันมาตั้งแต่อดีตนะครับ จนเกิดเป็นเขาเรียกว่า อนุสัญญา สหประชาชาติเป็นกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไอ้คำทำไมถึงใช้คำว่า framework ก็เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่สามารถจะระบุลงไปได้ว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันจะต้องจัดการยังไง หรือต้องมีสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นยังไงนะครับ แล้วก็มันเกิดมาพร้อมคู่กับเรื่องอนุสัญญาด้านความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยมันเป็นพี่น้องกันนะครับเกิดมาตั้งแต่ 1972 1974 ขึ้นมาเราก็เป็นภาคีสมาชิกกันมาตั้งแต่บัดนั้นนะฮะจนถึงบัดนี้ก็ประมาณสัก30 ปีเข้าไปแล้วซึ่งสิ่งต่างๆเนี่ยมันมีแต่พัฒนาไปในทางที่ จะเรียกว่าเลวร้ายขึ้น หรือดีขึ้นเราก็ให้ทุกท่านตัดสินใจนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ท่านก็กระทบไปหมดทุกอย่างแล้วล่ะน้ำก็ปีนี้ก็จะไม่มีเอลนิโญลานิญาที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันกระทบต่อชีวิตของเราเราในฐานะที่นั่งอยู่ณที่นี้เราก็ได้ผลกระทบนะฮะชาวบ้านต่างๆที่เขาเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางที่มันจะเกิดขึ้นที่จะท่านเขาจะได้รับผลกระทบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวนาเอ่ยชาวสวนชาวไร่นะครับหรือผู้ที่ มีความ บกพร่องทางร่างกายอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะได้รับผลกระทบจากนี้นะครับก็อย่างเห็นมีข่าวอย่างบนจอที่ภาพฉายที่เกิดขึ้นนะฮะฝุ่นต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันก็กระทบต่อสุขอนามัยของเราทั้งสิ้นมันก็เกิดมาจาก เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทั้งสิ้นนะครับ จนมา พัฒนาการมันก็มาเรื่อยๆมีการประชุมมาจนครั้งสุดท้ายเมื่อปลายปีที่แล้วก็เป็นขอบ28นะครับแต่ก่อนหน้านี้มันมีการพูดคุยกันว่า เรื่อง เกียวโตโปรโตคอลอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็น ขาของประเทศพัฒนาแล้วที่เขามาคุยกันนะครับแต่พอมาถึงปารีส Agreement เนี่ยมันเป็นความร่วมมือร่วมกันทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นประเทศยากจนหรือประเทศร่ำรวยในโลกนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านปลัดได้บอกนะครับว่า climate change หรืออะไรต่างๆผลกระทบที่มันเกิดจาก climate change เนี่ยมันไม่ได้เจาะเฉพาะเจาะจงนะมันจะไปกระทบกับประเทศร่ำรวยหรือประเทศยากจนมันกระทบกับโลกในวงกว้างนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เราจะต้องร่วมมือกันนะครับขึ้นอยู่กับขีดความสามารถของแต่ละประเทศที่จะ พร้อมรับปรับตัวหรือการลดหรือการปรับเปลี่ยน การดำเนินเศรษฐกิจในประเทศของตัวเองอย่างไรนะครับ ในประเทศไทยเองเนี่ย อันนี้ภาพฉายเนี่ยข้างบนเขาบอกว่าเนี่ยเราตั้งเป้าไว้นะ2050เนี่ยเราจะเป็นกลางทางคาร์บอนใช่ไหมฮะแต่ท่านดูบนภาพฉายด้านจอข้างบนดิ เราเหลืออีกแค่นิดเดียวเนี่ยที่เราจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ ทั่วโลกนะครับประมาณสัก70 กิกะตันแค่นั้นเองซึ่งระยะการปล่อยขนาดนี้เนี่ยมันทำให้เราคาดการไปนะ IPCC เนี่ยไอ้คณะ กรรมการ ระหว่างประเทศด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศคาดการไปว่าสิ้นศตวรรษนี้ อุณหภูมิมันอาจจะสูงถึง4องศาก็เป็นไปได้นะครับ4องศาท่านลองนึกดู เราออกจากห้อง ไปเนี่ยไปข้างนอกอุณหภูมิปรับนิดเดียวเนี่ยเราก็ยังรู้สึกเลย เราเป็นมนุษย์เราอาจจะปรับตัวได้นะครับไม่มากก็น้อยแต่ว่าคนที่หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆที่มันเกิดที่มีอยู่บนโลกนี้อาจจะปรับตัวไม่ได้ก็ได้นะฮะจนมาอาจจะเป็นสูญพันธุ์เหมือนไดโนเสาร์ในสมัยก่อนเราก็ไม่รู้ว่าไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์เพราะว่า เกิดจากอะไรเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือเกิดจากที่ภูเขาไฟระเบิดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ทั่วโลกก็เลยคาดการณ์ว่าเราจะต้อง ไม่ได้ละ เราจะต้องมาทบทวนดูซิว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยเราจะทำยังไงให้เร่งรัดในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับที่ต่ำนะครับประเทศไทยเองก็โชคดีที่เรา มีการเขาเรียกว่า มีแผนแม่บทว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตั้งแต่ปี 2558 นะครับแผนเนี่ยมันจะยาวไปถึง 2579 นะครับ 2579 ก็จวบประเหมาะพอดีว่าเราจะเป็นกลางทางคาร์บอน นะฮะ แผนฉบับนี้เนี่ยมันก็จะประกอบด้วย2ส่วนนะฮะก็ส่วนแรกก็คือการ ลดก๊าซเรือนกระจกนะครับส่วนที่2ก็เรื่องการปรับตัวนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องมาผนวกกันรวมถึงเรื่องการเสริมสร้างขีดความสามารถให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ งาน Climate Center เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะมา เสริมสร้างขีดความสามารถให้ประชาชนพี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีความตื่นตัวได้มีความตระหนักขึ้น ปัจจุบันก็อาจจะมีความตื่นตัวหรือมีความตระหนักแต่ก็คงอาจจะยังไม่ได้เป็นเต็มที่เป็นเต็มร้อยนะครับก็เหมือนกับที่ COP28 ได้มีการทำที่เรียกว่า Global Stock Take ขึ้นมานะครับซึ่งเขาก็มองว่า ตั้งแต่ Paris Agreement มาจนถึง COP28 ที่ ดูไบ เรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือ แย่ลงอย่างไรมันก็พบว่าสิ่งต่างๆที่มันทำมาตั้งแต่ปารีสจนถึงดูไบเนี่ย มันไม่ได้มีพัฒนาการที่มันดีขึ้นเลยนะครับก็มองว่าก็ยังถกเถียงกันถึงเรื่องจะใช้น้ำมันจากฟอสซิลไหมไม่ใช้น้ำมันจากฟอสซิลไหมจะใช้ยกระดับพลังงานทางเลือกเพิ่มขึ้นไหมจะใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพไหมสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็มีการพูดถึงนะครับ รวมไปถึงเงินทองต่างๆที่ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยจะ contribute หรือ สนับสนุนให้ประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศที่มีความยากจนเนี่ยได้เอาไปใช้100,000 ล้านก็ยังไม่ได้ตัวเลขนั้นขึ้นมานะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เรามันก็ดูเหมือนกับเป็นสิ่งที่เราพูดกันแบบเลื่อนลอยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เราในฐานะที่เป็นประชากรหรือเป็นประเทศที่เป็นภาคีของอนุสัญญานี้เป็น อยู่ในโลกใบเดียวกันนี้ของทั่วประเทศทั่วโลกเราก็ต้องทำในสิ่งที่เราต้องทำนะครับ เราก็เลยมีแผนเขาเรียกว่าแผน ปฏิบัติการการลดก๊าซเรือนกระจก ท่านก็คงทราบดีตัวเลขเหล่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยภาค 4-5 ภาคต่างๆ ไม่ว่าพลังงานขนส่งนะครับเรื่องขยะของเสียเรื่อง เกี่ยวกับกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรมอะไรต่างๆ เหล่านี้ก็เป็นซอสที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก นะฮะโดยเฉพาะยิ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในปริมาณที่สูงนะครับทำอย่างไรเราถึงจะลดได้นะครับเราก็ตั้งเป้าไปว่า เป้าหมายที่ประเทศกำหนดเนี่ย2030เนี่ย เราจะลดได้เท่าไหร่นะครับ นะฮะก๊าซเรือนกระจกนะครับเดี๋ยวต่อเนื่องไปครับอันนี้ก็เป็นอย่างที่ทางภาพฉายที่ทางท่านปลัดได้พูดถึงนะครับแบ่งเป็น3ส่วนง่ายๆนะครับ ที่เราทำเองนะครับภาคพลังงานภาคขนส่งเนี่ยแน่นอน มันอะไรกับตัวแผนพลังงานแน่ๆซึ่งแผนพลังงานก็อยู่ระหว่างการ พิจารณาอยู่แล้วเดี๋ยวจะประกาศออกมาใช้นะครับสิ่งเหล่านี้มันจะเราพูดคุยกันนะครับกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเองนะครับกระทรวงพลังงานนะครับกระทรวงเกษตรนะครับ กระทรวงอุตสาหกรรมต่างๆเหล่านี้ เรามีการพูดคุยอย่างใกล้ชิดนะครับจึงเป็นที่มาของตัวเลขอยู่บน ภาพฉายนี้ท่านก็อาจจะมองตัวเลขไปผ่านๆก็ได้ว่าสิ่งที่เราจะลดเนี่ยมันจะต้องทำอะไรได้บ้างนะครับ นอกจากเราทำเองแล้วเนี่ยศักยภาพเราก็บอกว่าเอ้ยเราจะลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้ต่ำที่สุดเนี่ย ขีดความสามารถเราก็มีเท่านี้แหละ ต่างชาติเข้ามาช่วยได้ไหมนะฮะก็มีก็อย่างเช่นท่านก็คงได้ยินว่าเรื่องนาเปียกสลับแห้งอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนาะเรื่องการ ปรับเปลี่ยนการใช้พลังงานเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่มาช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินแล้วก็ เรื่ององค์ความรู้รวมถึงท่านเห็นสีฟ้านะฮะ Article 6 3% นะครับ 3% อันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนเครดิตที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตระหว่างประเทศกับประเทศนะครับแต่ว่าตัว Article 6 ใน ความตกลงปารีสเองเนี่ยมันยังไม่ ได้ finalize นะฮะวิธีการหรือระเบียบการแลกเปลี่ยนคาร์บอนเครดิตระหว่างประเทศเนี่ยมันจะอยู่ตรงจุดไหนแล้วมันจะทำอย่างไรให้มันมีความเท่าเทียมแล้วก็ เขาเรียก mutual benefit นะครับก็คือเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับไม่มีฝ่ายใดได้เปรียบเสียเปรียบนะครับมันก็เลยแค่มีเป็นตัวอย่างอย่างที่ท่านคงทราบนะเราทำกับสวิสนะครับภายใต้ Article 6 นี่แหละไอตัวการแลกเปลี่ยน e-bus นะฮะก็สวิสก็ได้ไป 500,000 ตันนะครับภายในปี 2030 อันนี้เราก็จะไปตัดบัญชีก๊าซเรือนกระจกที่มันจะเกิดขึ้นในปี 2030 ที่เรากำหนดไว้ NDC ฉบับแรกนะครับ แต่ว่า NDC ฉบับที่2เนี่ยที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในปี 2035 เนี่ย เราในฐานะกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็อยู่ระหว่างการ ดีดตัวเลขออกมาว่า ต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะมีตัวเลขอะไรที่มัน challenge ขึ้นไปอีกนะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ภาครัฐทำอย่างเดียวคงไม่พอภาคเอกชนภาคประชาชน แล้วก็รวมถึงสื่อมวลชนต่างๆก็ต้องช่วยกันดำเนินการขับเคลื่อนไปนะครับ ผมไปเร็วๆนะครับว่า ภาคดูดกลับอย่างที่ท่านปลัดนั่นได้บอกแล้วพื้นที่เราก็มีอยู่แค่จำกัดนั่นแหละ ป่าไม้ก็เป็นส่วนหนึ่ง เทคโนโลยีต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าเทคโนโลยีดูดจับแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้มีการพูดคุยกันนะครับใน ของกับกระทรวงพลังงานเองแล้วก็ของบริษัทเอกชนหรือปตท.เองว่าเราสามารถจะ มีการศึกษาเทคโนโลยี CCUS เนี่ย Carbon Capture Utilization Storage หรือ Carbon Capture Storage เนี่ยอย่างไรในประเทศไทย ซึ่งเทคโนโลยีอันนี้มันใช้เงินที่การลงทุนที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยภาครัฐจะต้องมีแนวทางหรือทิศทางที่ ชัดเจนเพื่อจะได้ไม่เป็นภาระกับภาคเอกชนไม่ใช่เฉพาะภาคเอกชน ใน corporate ใหญ่ๆเท่านั้นนะครับ SME ต่างๆเนี่ยซึ่งเป็น supply chain ของ การผลิตของภาคเอกชนรายใหญ่เนี่ยก็ต้องไปเดินตามไปด้วยกันด้วยนะครับขีดความสามารถพวกนี้จะทำอย่างไร งบประมาณต่างๆหรือองค์ความรู้ที่เขาจะได้รับเนี่ยมันจะต้องทำอย่างไรนะครับโชคดีที่ทางกระทรวงหรือกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็มีองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกเนี่ยซึ่งคอยดูแลเรื่องคาร์บอนเครดิตเนี่ย เป็นคนพี่เลี้ยงหรือคอยให้คำแนะนำนะครับท่านปลัดก็มองไว้ว่าเนี่ยเราต้องยกระดับเรื่องคาร์บอนเครดิตของเราเนี่ยให้เป็นระดับสากลนะครับจะพูดคุยกับ Verra จะพูดคุยกับ Gold Standard ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตคืออาจจะ มากกว่า Premium Tree World นะครับให้มันเป็นสากลมากขึ้น พี่น้องประชาชนหรือผู้ประกอบการจะได้สบายใจว่าเราไปขายคาร์บอนเครดิตที่ไหนมันก็มีคนรับซื้อนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวคาร์บอนเครดิตมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ เราจะต้องมองเฉพาะเจาะจงไปเฉพาะคาร์บอนเครดิตแต่สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องลด การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในการ ดำเนินธุรกิจของเราให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะเอาคาร์บอน ก่อนที่เราจะไปซื้อคาร์บอนเครดิตจากที่อื่นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางภาครัฐนี่เน้นย้ำนะครับ ก็เราก็มาดูเรื่องแผนการปรับตัวก็เช่นกันนะครับอย่างที่ผมเรียนไปข้างต้นนะฮะ เรื่อง การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยมันกระทบไปหมดนะไม่ว่าเรื่องน้ำอย่างที่รู้กันเรื่องเกษตรต่างๆเนี่ยนะเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งเป็นภาค sector หลักที่ประเทศไทยมีการ ได้รับประโยชน์จากการภาคการท่องเที่ยวด้านสาธารณสุขนะครับใครจะไปรู้ว่าในอนาคตเนี่ยนอกจากโควิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเพราะอะไรเพราะว่า ความหลากหลายมันลดน้อยถอยลงไม่มีใครไม่มี สิ่งมีชีวิตไหนไปจัดการค้างคาว ค้างคาวมันก็อาจจะเป็นตัวแพร่เชื้อ โควิดหรือในอนาคตอาจจะมีสัตว์ตัวอื่นชนิดอื่นที่มันแพร่เชื้อแล้วกลายเป็น โรคอุบัติใหม่ที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ เรื่องทรัพยากรธรรมชาติก็แน่นอนนะครับ ความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งมันเป็นของคู่กันนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยระดับต้นๆของโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมี concern ถึงเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพด้วยนะครับ ซึ่งความหลากหลายทางชีวภาพมันก็ไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการท่องเที่ยว อันนี้เป็นต้นนะครับ เรื่องการ ย้ายถิ่นฐานก็แน่นอนละ น้ำทะเลสูงเราจะอยู่ได้ไหมกรุงเทพ หรือเราต้องคิดไปในอนาคตว่าเราจะทำก่อสร้างเป็น hard construction เหมือนอย่างเนเธอร์แลนด์เพื่อกันน้ำทะเลท่วมสูง แต่ว่า เขตแดนหรือเขตประเทศของเรานี่มันติด ทะเลทั้งสองฝั่ง อันนี้เป็นสิ่งที่มันเป็นความท้าทายของประเทศที่จะดำเนินการนะครับ อันนี้สิ่งต่างๆ เหล่านี้ พรุ่งนี้คณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะนำ คิดว่ามีวาระเรื่องแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ย เข้าไปในการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี เพื่อจะได้ endorse หรือ อนุมัติแผนฉบับนี้ เพื่อจะได้ให้หน่วยงานต่างๆ สาขาต่างๆ ทั้ง 6 สาขาเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ เพื่อจะได้เอาไป integrate กับแผนในของกระทรวงต่างๆ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีกระทรวงเกษตรนะครับ กระทรวงสาธารณสุขนี่ที่เขามีแผนอยู่ แล้วทางกระทรวงทรัพย์เองเนี่ยก็ได้ไปพูดคุยกับกระทรวงพัฒนาสังคม เพื่อจะได้ ทำแผนสำหรับผู้ที่เขาเรียก ผู้ที่เปราะบางกลุ่มเปราะบางเหล่านี้เป็นต้น ในสิ่งต่างๆ ที่กระทรวงหรือกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในฐานะที่เป็น focal point เรื่องนี้เป็นทั้ง facilitator นะครับเป็นทั้ง coordinator แล้วก็อาจจะเป็นในอนาคตเรามีพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เราก็จะเป็น ผู้กำกับดูแลนะครับ เดี๋ยวผมไปยาวๆว่าเวลาน่าจะใกล้ๆหมดแล้วนะครับ ก็จะเน้นย้ำนิดหนึ่งนะครับว่า ในสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยอย่างท่านเห็นว่านโยบายของเราเนี่ย ชัดเจนนะครับ ทุกท่านนั่งอยู่ที่นี่ท่านทราบมันอยู่แล้วแหละท่านมานั่งฟังเนี่ยเรารู้แล้วเป้าหมายท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองแล้ว50 2050 2065เนี่ยแต่เราทำหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ภาครัฐเนี่ย ก็มีหน้าที่จะต้องทำหน้าที่จะต้องพูด หน้าที่จะต้องเตือนท่าน แต่ภาคเอกชนนะฮะ ท่านก็มีหน้าที่ที่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการ ดำเนินธุรกิจของท่านนะครับ ไอ้คำว่าเทรนด์ที่ climate change เนี่ยมันไม่ใช่เทรนด์นะครับมันเป็นวาระแล้ววาระโลกแล้วล่ะผมขออนุญาตยืมใช้ คำแล้วกันนะครับ ทุกคนไม่ทำไม่ได้ เอางี้ดีกว่านะครับ people planet นะครับ environment เนี่ย มันเชื่อมโยงกันนะครับ ท่านไม่ทำท่านก็โดนกีดกันทางการค้าโดยปริยายนะครับ WTO เขามองว่าเรื่องการค้ากับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ปัจจุบันเนี่ยมัน มันมีแนวโน้มที่จะไม่เป็นการกีดกันทางการค้านะครับ ท่านไปเจรจาเนี่ยเวที FTA เนี่ยทุกฉบับมีเรื่องความยั่งยืน ทุกฉบับมีเรื่องความยั่งยืนนะครับ ท่านก็ต้องตระหนักนะครับ ผมก็เชื่อมั่นว่าเรื่อง การทำงานเรื่องการมุ่งไปสู่ความยั่งยืนของท่านเนี่ยผมว่า ภาคเอกชนเนี่ยมีความก้าวหน้านะครับ เรื่องเงินเรื่องการลงทุนต่างๆนะครับ อย่างที่ท่านปลัดได้เรียนนะฮะว่าการปล่อยกู้อะไรต่างๆ หรือกรมเองมี ความร่วมมือกับต่างประเทศเนี่ยเราไปหาเงินรายได้ เราไปหาเงินสนับสนุนจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น grant เองก็ตาม concession loan อะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยหรือทำมาเป็น blended fund finance อะไรต่างๆ เหล่านี้เพื่อมาให้เอกชนเนี่ย หรือ ภาคส่วนต่างๆเนี่ยได้นำเงินเหล่านี้เนี่ยในการพัฒนา ในองค์กรของตัวเองนะครับ การทำ taxonomy ก็เพื่อให้ง่ายต่อการพิจารณาว่า ภาคเอกชนภาค องค์กรไหนสามารถจะ มากู้ ธนาคารเอกชนได้บ้าง ปัจจุบันมีหลายหลายธนาคารที่ ทำเรื่อง Green Finance นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Exim Bank ที่เป็นสปอนเซอร์วันนี้นะครับ K-Bank อะไรต่างๆ SC ตัว กสิกรนะครับ เรื่องกรุงศรีอะไรต่างๆเขาก็ทำนะครับ นวัตกรรมอย่างที่ผมเรียนแล้วแน่นอนนวัตกรรมเนี่ยขาดไม่ได้นะฮะ green hydrogen จะมีไหม นะ ไฮโดรเจนมันมีหลายแบบนะครับ ปัจจุบันอาจจะท่านคงคิดเอ้ยไฮโดรเจนมันสะอาดไม่ใช่นะครับ blue hydrogen ก็ทำมาจากแก๊สปิโตรเลียมนะครับ green hydrogen มาจากพลังงานทางเลือกนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องการนะครับ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในกฎหมายนะครับ 14 หมวด 110 140 กว่ามาตราเนี่ย มันครอบคลุมไปทุก sector นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดเองก็ตาม การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเองก็ตาม การสิทธิ์ในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะ carbon tax นะ carbon tax ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยท่านก็ พยายาม จับตาดูว่า เพราะว่ากรมเองก็ได้ไปคุยกันมาหมดแล้วนะไม่ว่ากระทรวงการคลังเอ่ยนะฮะหรือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย ที่จะมายกร่างพรบฉบับนี้นะครับพรุ่งนี้ก็อย่างที่ทางท่านปลัดบอกนะครับว่า หรือท่านอธิบดีท่านบอกนะณโรงแรม นี้9โมงนะเราก็จะมีการรับฟังความคิดเห็นเรื่องพรบฉบับนี้นะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าอนุกรรมการกฎหมายของ ภายใต้กรรมการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับกลไกตลาดคาร์บอนอย่างที่ผมเรียนไปข้างต้นนะ เราไปคุยกับกลตนะครับ เราคุยกับอบกนะเราจะ ทำแพลตฟอร์มอะไร ซึ่งปัจจุบันมีแพลตฟอร์มที่ FTIX นะครับซึ่งทำร่วมระหว่างอบก.กับสภาอุดนะครับอันนี้ก็เป็น คล้ายๆเป็นข้อริเริ่มขึ้นมานะครับต่อไปเราก็จะขยายขึ้นให้มัน วงกว้างขึ้นมานะครับการมีส่วนร่วมอันนี้สำคัญที่สุดนะครับกรมเองนะมีเครือข่ายภาคพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับ เด็กเยาวชนนะครับโรงเรียนต่างๆเมืองต่างๆเนี่ย พอได้จับมือกับ ฐานเศรษฐกิจมี Climate Center ขึ้นมามันก็จะเป็นสิ่งที่ คล้ายๆกับติดปีกไม่หมายติดปีกให้การที่จะสื่อสารไปในวงกว้างมากขึ้นเนี่ยให้มันรวดเร็วยิ่งขึ้นนะฮะกรมมีข้อมูล ฐานเศรษฐกิจ Climate Center มี องค์ความรู้ในการ ขยายข้อมูลเหล่านั้นให้ลงในทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะมาเชื่อมโยงกันนะครับ แล้วก็ Climate Center ของกรมก็จะมาเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรา จับมือร่วมกันนะครับภาครัฐภาคเอกชนนะภาคประชาชนที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็ สุดท้ายก็ขอ ขอบคุณนะครับทางสถานเศรษฐกิจเนี่ย ได้คิดโครงการดีๆมาทำร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมโดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อจะได้ เป้าหมายของเราก็คือให้พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยได้ อยู่บน โลกใบนี้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยได้อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็สามารถจะพร้อมรับปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับร่วมกันนะครับเราก็จะไปเป็นสู่สังคมคาร์บอนต่ำในอนาคตแล้วก็บรรลุตามเป้าหมายที่เราได้กำหนดไว้ของชาตินะครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอเชิญท่านประวิตรรอสักครู่หนึ่งได้ไหมคะ ขออนุญาตถามคำถามสักเล็กน้อยสักหนึ่งคำถามแล้วกันนะคะ
ค่ะ ได้ครับ
เราได้ฟังหลาย ๆ ท่านได้พูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยว่าเราไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ด้วยตัวคนเดียว เพราะฉะนั้นประเทศไทยก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปได้ด้วยประเทศเดียวเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นความร่วมมือในภูมิภาคอาเซียนเป็นสิ่งสำคัญ เราพอจะเป็น Big Two หรือว่า Big Three ได้ไหมคะที่เราจะนำพาอาเซียนไปสู่เป้าหมายนี้ ถ้าในฐานะที่ท่านได้ทำเรื่องนี้มาโดยตลอดเนี่ยประเทศไทยอยู่จุดไหนถ้าเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงภูมิภาคค่ะ
จริงๆแล้วอย่าหาว่าคุยนะว่า ประเทศไทยเราเป็นประธานคณะทำงานอาเซียนด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมาหลายโอกาสนะครับ แล้วก็จริงๆเราก็อยากให้คนอื่นเขาเป็นบ้างแต่ว่าคนอื่นก็เข้าใจว่าเราน่าจะเป็นกลางที่สุดเรามีความพร้อมที่สุดเราตั้งอยู่บน จุดชัยภูมิที่สำคัญนะครับคืออย่างที่ทุกท่านทราบนะท่านนายกก็ ผลักดันเรื่องนี้นะฮะว่าให้ประเทศไทยเนี่ย ให้เป็นผู้นำภายในอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องตลาดซื้อขายคาร์บอนนะครับหรือเรื่องอื่นๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมว่าเรามีความพร้อมนะครับกรมก็ตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับมี องค์คาพยพที่ มี environment ที่ สามารถจะเอื้ออำนวยให้เราสามารถจะเป็นผู้นำในอาเซียนได้ครับ
ฟังแล้วก็ชื่นใจแต่ว่าเราต้องลงมือปฏิบัติด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับท่านปวิช เกศววงศ์รองอธิบดีกรมทรัพยากรการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะคะ